Your body's poetry, speak to me. Won't you let me be your rhythm tonight? Move your body, move your
ในที่สุดมุกก็จมค่ะทุกคน จมแล้ว มันจะลงไปถ่ายอ่ะ ไม่มีคนถ่ายให้ ให้มันเห็นรถหน่อยวะ
ให้หูจักทายวะ กูบ่หูจักทาย
แล้วมันจะเล่นฟ้ากันเลย
มันไม่ขึ้นเดี๋ยวให้ตะเกียบช่วย อันนี้ก็เสียบอมนะครับ เสียบอมขับรถไถละเหอะละฮะ นี่ก็เสียแกตนะครับเสียแกตนี่ดูครับอะเลอะละเหมือนกันทีมงานหลอนนะครับนี่นะ วู้เบาแห้งทีมงานหลอนนู่นอยู่นู่นครับตาหลอนอยู่นู่น นี่ตะเกียบ
โอ้จะชนกันมาถ่ายตรงนี้
นี่ก็ติดติดหมดเลยนะครับ ไหลนู่นครับนี่นี่ติด ติดหมดเลย ทีมงานจะเลยนะครับจะเลยตัวนี้ทีมงานจะเลย ดูรถน้องมุกติดนะครับติดแรงแรง เอฟ ซี น้องมุกดูนะครับโอ้ ติดแรงยังเลย เดี๋ยวเราแมคโครมาดันนะครับ เอานะ เอาลูกพี่ถ่ายให้หน่อย
เออท้าดอกเลี้ยวบ่เห็น
เอา ดึงไหม
มาจะทำแบบนี้
ดึงไหม ดึงไหม
ยืนถ่ายตรงนี้มายืนถ่ายตรงนี้ เออ อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูรถ เอฟ ซี ติดก่อนนะครับดูรถ เอฟ ซี ติด เอาเลย จมมุบเลยนะครับรถคนสวยของเรานะครับ
เดี๋ยวนี่กดถ่ายยังเนี่ยไหน กดถ่ายยังอ๋อกดแล้วกดแล้ว
ห่วย สมุกถ่ายไว้แล้วเนาะ ทีนะครับ เอฟ ซี เสียบอมจะดึงแล้วนะครับ ดูครับ ป๋าบอม เอาอาดำลง คือเอาลงหลายแต่ คือเอาลงหลายแต่ ฮะ บอดันดันมันก็ไปแล้ว ดันดันลองลองดันดันเบิ่งมันก็ไปแล้วดินมันหมดแล้ว ใส่เกียร์หยัง โล่แหม เอ้ย พอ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 
จมนานแล้วเมื่อคืนน้อง
ตะเกียบ มาซอยแน่ มันดึงมันดึงไม่ได้ต้องให้ไมโคร เดี๋ยวรอไมโคร
ถือกล่องให้มันเทียงเทียงนี่เป็นหยัง ถือหันไปหันมาอยู่คนมึงก็หลายตาตัว
เบิ่งเบิ่งว่าลายตาบ่ตะเกียบมาละ
<laughs> มันจมยังมันจมตอนที่แล้วแล้วโอ้
ปาบอมมึงสิไปเทใส่นั่น ทีมงานหลอนนะครับทีมงานหลอน เทแล้วไปตะเกียนมาละ
ไอพี่ป้ามาพี่ป้าครับนะพี่พายวิดีโอ
เบาเมา
ไม่คนละเครื่อง
อ๋อ
อันนั้นลง YouTube อันนี้ลง TikTok
เจ้าสิครับบอก
ฮะ เอาไปสิทายให้
แล้วไปที่โลกมีอะไรล่ะที่บาท
ให้มันติดมานะครับ ว่ามันผีบาไอ้โต้ละผีบา ฮ่าเนี่ย มันบ่ติดดอก ดินหน่อยๆจังสี่ เขาเอาแค่นี้นะ เขาเอาแค่นี้นะ ฮะ เขาเอาสุดแค่นี้ แมคโครเราก็มาแล้วนะครับ โครเรามาแล้ว นี่นะครับเท่าแก่เรานะครับ สะพายแต่เงินเลยนะครับเงินกำลังจะล้นแล้วนะครับ เริ่มพูดซิปเท่าแก่เท่าแก่ พูดซิปน้อยนั่นซิปนะเดี๋ยวก็ล้นตังหายหมดแหละ เท่าแก่เราก็ได้แต่เต้นนะครับทีมงานเต้นทีมงานหลอน ฮะ บอดันเสร็จมันก็ไปแล้วแหละ เลยเลยเลย นี่น้องมุก เอฟ ซี ของเรานะครับคนสวยสวย
จมให้หน่อยขี่มาจมให้หน่อยจะได้คลิป
จมมันไม่จมหรอกพี่